สวัสดีครับ บริษัทเซียงกงสระบุรีกลับมาอีกแล้วนะครับ วันนี้พบกับ P11C ปั๊มสายนะครับ เครื่องยนต์บล็อกตรงรุ่นนะครับ 85 ถึง 87 เซนติเมตรนะครับสำหรับ ค่ายฮีโน่นะครับ ที่เป็นตัวที่วางแทนได้ตั้งแต่นู่นเลยครับ M10C นะครับ EM 100นะครับ EH 700นะครับ WO6E นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ไล่มาเลยครับ HO6C 7C 7D JO8C JO7C JO7E JO8E นะครับ หรือเรียกง่ายๆว่าแทนได้ทุกรุ่นนะครับ สารพัดประโยชน์นะครับ เครื่องยนต์ ปั๊มสาย 320 แรงม้าที่แรงที่สุด ดีที่สุด ประหยัดน้ำมันที่สุด ทนที่สุด และฮิตที่สุด แล้วก็ยอดนิยมที่สุด เป็นเครื่องยนต์อัปเกรดที่ หลาย ๆ ท่านมีรถแล้ว ไม่พึงพอใจในความแรงหรือ ความจุกจิกของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้ลูกค้าส่วนใหญ่มาจัดเป็น P11C ไปเรียบร้อยนะครับ ต้องเรียกว่า ก่อนตายต้องมีตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าครบเครื่องทุกอย่างนะครับ ที่ร้านเรามีทั้งเกียร์แล้วก็เครื่องยนต์ให้เลือกมากมายนะครับ ตัวนี้มีหลายตัวให้เลือกนะครับ หายากนะครับกว่าจะได้เข้ามานะครับ ครบชุดแบบนี้นะครับ มีให้ ทุกท่านเลือกที่นี่ที่เดียวนะครับ สินค้าคัดเกรดก่อนวางขายใช้งานได้จริงนะครับ ทดสอบกัน จะๆเลยครับ ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นไปนะครับ สามารถพาช่างวิ่งเข้ามาดูได้นะครับ พร้อมบริการทุกท่านท้าพิสูจน์ให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ สิ่งที่ร้านเรามี พนักงานคอยบริการทุกท่านนะครับ ให้คำแนะนำและปรึกษานะครับ ตัวไหนวางแทนได้เหมาะกับงานของท่าน แล้วก็ อันไหนเหมาะสมนะครับ ไม่เปลืองงบประมาณนะครับ ใช้ไอ้ที่มันต้องใช้จริง ๆ นะครับ ไม่ต้องซื้อเผื่อนะครับ ที่ร้านเราก็มีพนักงานบริการทุกท่านนะครับ ขอบยางตัวนี้ยังครบๆเลยนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เจอแล้วนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทให้ชมกันนะครับ กับตัวจบของค่ายฮีโน่นะครับ HINO P11C ปั๊มสายนะครับเทอร์โบนะครับ 320 แรงม้านะครับ เครื่องยนต์บล็อกตรงรุ่นบ้านเราเลยนะครับ สามารถวางแทน ได้หลากหลายรุ่นนะครับไล่ตั้งแต่ EM 100 EP 100นะครับ EH 700นะครับ F10C HO6C 7C 7D นะครับ JO 8C 8E นะครับ 7E 7C นะครับปั๊มลมในตัวพร้อมนะครับ สินค้าคัดเกรดวางขายทุกอย่าง มาพร้อม ของคุณภาพสูงๆ สภาพแห้งๆ ไม่เยิ้มนะครับ นิ่มๆ ทดสอบมาแล้วนะครับ D10 ดีตัวเดียวเราก็เก็บไว้แค่ตัวเดียวนะครับ ส่งคืนหมดนะครับ นี่ครับคือเหตุผลที่เราคัดของมานะครับอ้าวเร่งอีกที่ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่หายาก กว่าจะได้มานะครับ ก็ ต้องเรียกเลือดตาแทบกระเด็นนะครับเร่งหน่อยครับผม ตัวนี้บางช่วงเวลามีเงินก็ซื้อไม่ได้นะครับ หายากจริงๆนะครับ เอาเลขที่ สุดท้ายขอน้ำมันหน่อย อ้าวพ่อ ทนเร็วแรงประหยัดน้ำมันนะครับ นี่คือตัวนี้เลยครับ P11C ปั๊มสายไม่มีระบบไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ สามารถวางแทนได้ทุกรุ่นนะครับ ใครใช้แบบไหนอยู่เรามีบริการให้คำแนะนำและปรึกษานะครับ เรามีทีมงาน คอยให้คำปรึกษาแล้วก็มีบริการรับติดตั้งครบวงจรที่นี่ที่เดียวนะครับ แล้วพบกันที่เซียงกงสระบุรีนะครับ